เนาะ
โดย
เพิ่นก็แบบอายุเอื้อยเพิ่นก็ยังถือว่าบ่หลายกำลังแบบสามสิบแบบวัยกลางคนเนาะว่าง่ายซะเนาะสามสิบห้าบัดนี้
แม่น อ่า คันสมมุติว่าคือทางเอื้อยนี่นะ มีหนุ่มหนุ่มทางเพิ่นรักมัก ทางเอื้อยก็สิโอ้ลมกับเพิ่นอยู่บ่เอื้อย
ก็สิลมอยู่ อยากได้มีคนมาพาสร้างพาสานำกันนี่แหละ
อ๋อ
โดยเพราะ
เว้าง่ายง่ายก็หลังจากว่าใจเรานี่ว่างแต่หลายปีแล้วเนาะ
หลาย
แม่น บางทีเรา
สี่ห้าปี
ปีแล้วเนาะ
สู้ สู้คนเดียวมาก็เมื่อยแล้วเดะ ก็คงสินะ
อ๋อ
โดย เพราะว่าเพิ่นก็ทำใจได้แล้วเนาะ
แบบ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนบ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะ โดยพวกเราสาวเหมยบ้านป่ากับพี่แหละได้มาหาทางสาวโสดเนาะทางอ่าเราก็ได้มาถ่ายทำทางเพิ่นครั้งแรกครั้งอ่าทำอิฐเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแลงแล้วเนาะหลังจากที่ว่าเรานี่มาแต่เฮ็ดทางว่าซั่นซะเนาะก็เลยค่ำแหน่ว่าซั่นเพื่อเลิกเนาะอ่าแนวใดเราก็สิได้เข้าไปโอ้ลมเอื้อยเพิ่นเด้อเนาะเพราะว่าเรายังบ่รู้ชื่อเสียงเรียงนามของทางเอื้อยเพิ่นเพราะว่ามาครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะเพราะว่าได้ยินแต่เพิ่นเป็นผู้สาวโสดแม่หม้ายว่าซี้ซะเนาะนี่ก็คือเป็นเรือนชานของเพิ่นเนาะใจเบิ่งเนาะปะโดยอ่าสบายดี
โดยสบายดีเด้อเนาะ
โดยเนาะทางเราก็ได้มาครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะสวัสดเนาะ
โดย ยังบ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
แม่นก็เลยอ่าอยากรู้ชื่อเสียงเรียงนามของทางเอื้อยเพิ่นเนาะชื่อว่าจั่งใดน้อเอื้อย
โดย
ชื่อ อั่น อั่น <laughs> น้องแมว
อ๋อชื่อเอื้อยแมว
แม่น
โดย
โดยอายุจักปีเอื้อย
อายุสามสิบห้าปี
สามสิบห้าปี
เพิ่นก็อายุสามสิบห้าเนาะ
อ๋อเอื้อยอ่ามีลูกจักคนเอื้อย
มีลูกสองคน
มีลูกสองคน
แม่นแล้ว
ลูกหญิงหรือลูกชายลูก
อ๋อ
ผู้หญิงกับผู้ชาย
อือ คู่เลยเนาะ
โอ้ แม่น
เพิ่นก็ได้ลูกคู่พอดีเนาะ
แม่นทางเราก็เลยมาอ่าเยี่ยมยามทางเอื้อยเพิ่นเนาะสวัสดเนาะตอนนี้ก็ค่ำแล้ว
โดย โดย โดย
แต่คือก็คือทางเอื้อยนี่ก็อ่าอยากสิขออนุญาตถามเอื้อยเนาะ
โดย
ตอนนี้เอื้อยมีครอบครัวบ่ตอนนี้
เอ่อ ผัวเอื้อยอะเสียห้าปีแล้ว
อ๋อผัวเอื้อยน่ะเสียห้าปีแล้ว
เพิ่นก็เสียตั้งแต่ห้าปี
โดย
ตั้งแต่อายุเอื้อยเพิ่นน่ะสามสิบปีเนาะ
แม่น
อื
เพิ่นเสียมาเนาะ
ม
เจ้าก็ยังบ่เคยมีไผเลยบ่
บ่ ยังบ่ได้ลมไผเลยเดะ
เพิ่งมาเปิดใจนี่บ่นี่น่ะ
อ๋อ
แม่นแล้ว
เว้าง่ายง่ายก็คืออ่าเรือนชานของเอื้อยล่ะบัดนี้เอื้อย
แม่นแล้ว
สร้างกันแต่ก่อนบ่
สร้างนำกันแล้วก็เพิ่นก็เสีย
อ๋อเอื้อยเพิ่นก็เลยหลังจากที่ผัวเสียไปแล้วก็เลยบ่มีเวลาโอ้ลมก็คือแบบว่าสาเหตุเพิ่นก็คือค้าขายในเรือนเนาะเอื้อยเนาะ
เพิ่นเป็นเพิ่นขายเครื่องเนาะ
แม่นขายเครื่อง
อืมขายเครื่องนี่มีประเภทหยังแหน่เอื้อยขายเครื่องแบบเครื่องย่อยนี้อ๋อ
ขายเครื่องย่อยแม่น ขายเครื่องย่อย
หั้นเดะเพราะว่าอีกอย่างเนาะเอื้อยเนาะคันเราบ่เฮ็ดค้าขายแบบนี้เราก็จักสิเอาหยังเงินคำมาเลี้ยงลูกเต้าเนาะ
มาเลี้ยงลูกเนาะ
แม่นแล้ว
ก็ดีแต่มี อ่า ร้านค้าที่ว่า
พอได้ขายเลี้ยงลูกเพิ่นเนาะ
แม่น ที่ว่าหานำกันกับสองผัวเมียแต่กี้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่นแล้ว
หลังจากเพิ่นเสียไปเราก็เลยอยู่กับลูกสามคน
อยู่กับลูกสามคน
โดย
อืม
แล้วบัดนี้ลูกก็ใหญ่เติบแล้วบ่
ผู้กกหาเก้าปีแล้ว
อ๋อ
อ๋อ โดย
ผู้น้อยหกปี
หั้นเดะโอ
กำลังพอดีใหญ่ส้บาย พอดีไปโรงเรียนเนาะส่ำนั้นเนาะ
แม่นแล้ว
โดย หลังจาก ว่าง่ายง่าย อ่า ทางลูกเพิ่นนี่ได้ประมาณปีหนึ่งแหละ เสียหั้นนะพ่อเนาะ
แม่น แม่น
โอ้ ก็เลย เอื้อยก็เลยเลี้ยงลูกคนเดียวมาจนได้ห้าปี
แม่นหาเงินเลี้ยงลูกคนเดียวแม่น
เพิ่นก็เก่งเนาะถือว่าสุดยอดเนาะ
อ๋อ
ใจเพิ่นก็เนาะ
แม่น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 
เพิ่นก็สู้ อืมถ้า
สู้
สู้คนเดียวมา
ถ้ามีเสาหลักเอื้อยเพิ่นยังสิมีกว่านี้เนาะเรือน
แม่นแล้ว
แม่น
เพิ่นก็ถือว่าก็ธรรมดาเนาะนี่เนาะ
แม่นพออยู่ว่าซั้นซะ
แม่น
มีเรือนก็หลังบักใหญ่
แม่น
ขาดแต่เสาหลัก
ขาดแต่เสาหลักหรือขาดแต่ อั่น หนุ่มหนุ่มที่มาช่วยคิดช่วยสร้างนำกันหั้นแหละเนาะ
โดย
เพิ่นก็แบบอายุเอื้อยเพิ่นก็ยังถือว่าบ่หลาย กำลังแบบสามสิบ แบบวัยกลางคนเนาะว่าง่ายซะเนาะสามสิบห้าบัดนี้
แม่น อ่า คันสมมุติว่าคือทางเอื้อยนี่นะ มีหนุ่มหนุ่มทางเพิ่นรักมัก ทางเอื้อยก็สิโอ้ลมกับเพิ่นอยู่บ่เอื้อย
ก็สิลงอยู่ อยากได้มีคนมาพาสร้างพาสานำกันนี่แหละ
อ๋อ
โดยเพราะ
เว้าง่ายง่ายก็หลังจากว่าใจเรานี่ว่างแต่หลายปีแล้วเนาะ
แม่นบางทีเรา
หลายปีแล้วเนาะ
สี่ห้าปี
สู้ สู้คนเดียวมาก็เมื่อยแล้วเดะ แบบซี้นะ
อ๋อ
โดย เพราะว่าเพิ่นก็ทำใจได้แหน่แล้วเนาะ
แบบ แบบคือแต่ละวิ อ่า ขออนุญาตถามเอื้อยเนาะ ชีวิตประจำวันเอื้อยแต่ละมื้อนี่เฮ็ดหยังแหน่เอื้อย ตื่นเช้ามานี่
ตื่นเช้ามาก็ต้อง นึ่งข้าวเฮ็ดกินให้ลูกไปโรงเรียน
อืมนึ่งข้าวแล้วก็หลังจากมาแต่นึ่งข้าวแล้วก็
แม่น
อ่า มาเปิดร้านบัดนี้
เปิดร้านขายเครื่อง
อ๋อ ขายเครื่องหมุนอยู่แหล้วเนาะ
แม่น หมุนอยู่หั้นแหละเบิดทุกมื้อ
อ๋อ แล้วก็บัดนี้สมมุติว่าเครื่องเอื้อยหมดนี่ไผสิไปเอาให้เด้อเอื้อย
ไปเอาเองปิดปิดร้านแล้วไปเอาเองค่ะ
ไปเอาเอง
อืม
อ๋อ ก็เลยนี่แหละก็คือสาเหตุที่เอื้อยเพิ่นมาเปิดใจหาคนโอ้คนลม หาคนพาสร้างภาษาก็คือสาเหตุแบบว่า อ่า เครื่องหมดแล้วบ่มีคนไปซื้อให้
ต้องปีนร้านเนาะ
แม่น
แม่นต้องปิดร้านหรือว่า
แม่น
โดย
ถ้าสมมุติว่าลูกเอื้อยได้สะไปโรงเรียนเอื้อยต้องไปเอาแม่นบ่
ยาก แม่น
หั้นเดะ
ฮ้านเพิ่นก็ปิดปิดเปิดเปิด
ต้องได้ปิดอีกไปเอาหา
ปิดอีก
ปิดปิดเปิดเปิดอยู่เนาะ
ลูกอะ
<laughs> คนเดียวโตคนเดียวบ่จักปิด อ่า ร้านไปเอาลูกแหน่ สองมาปิดร้านบ่จัก อันน่ะ สิเฮ็ดอยู่ได้กินแบบไปเอาเครื่องก็ต้องได้ปิดร้านตลอดแบบนี้นะ
เพิ่นก็วุ่นอยู่เนาะวุ่นวายอยู่เนาะ
วุ่นอยู่เว้า แม่น
แต่
อืม
ลูกค้า
สถานที่เรือนเอื้อยเพิ่นนี่ถือว่าคักเนาะใกล้แบบน้ำหนองฝายกว้างเนาะ
แม่นโอเค
แม่น
แม่น เนาะ โอเค เพราะว่าอีกอย่างก็ทางเรือนเอื้อยเพิ่นก็สถานที่ก็คักเนาะ ติดติดเลย
คักเนาะ
ติดทางคักแน่ อืม
ถ้าหนุ่มหนุ่มมาเล่นก็คือว่าบรรยากาศดีดีเนาะ
ตอนที่ว่าเอื้อยเคยขายบ่เอื้อยแถวนี้น่ะ เอื้อย
เคย
ขายแบบขายตำขายหยังบ่
ขายตำ เคยขายตำ แม่น
โดยอันว่า
แล้วบัดนี้ก็คือทาง อันน่ะ เอื้อยเพิ่นก็เลย ถ้าสมมุติว่าเนาะ ขออนุญาตถามเอื้อย สมมุติว่าคันเพิ่นนี่เนาะ อ่า อายุของผู้บ่าวที่ว่าเอื้อยรับได้นี่
อายุจากเท่าไรลงมา
แม่น จากเท่าใดก็ ถ้าว่าเอื้อยคิดว่าสิรับได้
คิดว่าสิลมนี่นะ
คิดว่านะในใจเอื้อย หรือว่าห้าสิบลงมาหรือว่าจั่งใด
ห้าสิบห้าสิบลงมาก็โอเคอยู่ เพราะว่า
ฮะ เพราะว่าเราต้องการค้าขาย เราอยากเอาคนแบบว่ามาช่วยแรงเราเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นแม่น
หรือว่ามักอันอายุบ่าวน้อยบ่ คือจั่งใดน้อ
<laughs>
บ่เกี่ยวแบบใดก็ได้
โอ
แบบใดก็ได้
บ่บ่ได้ติได้
้
เนาะขอว่าจริงใจเนาะ
แม่นขอเพียงแต่จริงใจเข้ามา
แม่น
โดย
บางเทื่อเพิ่นอายุน้อยแต่ว่าเพิ่นความคิดเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ก็มีเอื้อยเนาะ
เป็นผู้ใหญ่ก็มีเนาะ
แม่น แม่นแล้ว
บางเทื่อเพิ่นหันแรง บางเทื่อเพิ่นรักลูกรักเต้าเราหรือว่า
แม่น
มันหัก
ก็เลือกบ่ได้เนาะแบบนี้เนาะบางทีก็เนื้อคู่เราน้อยกว่าปีสองปีก็เป็นผู้ใหญ่ก็เอารับได้คือเก่าเนาะ
แม่น
แม่นแล้ว
<chuckles> แม่นแม่น อือ
แล้วก็จั่งเทื่อเป็นหนุ่มฝั่งไทยฝั่งหยังแบบนี้เดะสา มาโอ้มาลมนำนี่ก็สิแบบใด สิรับได้หรือว่ายินดีต้อนรับเพิ่นอยู่บ่ถ้าเพิ่นมา
ยินดี
<chuckles> ถ้าเพิ่นแบบ โอ้ อยากมาหลิ้นมาโอ้มาลม อยากเห็นทางเอื้อยเดะ แบบนี้เนาะ อยู่เรือนเฮ็ดหยังอยู่ แบบว่าอยากมาเห็น อ่า ชีวิตประจำวันของเรานั้นเอื้อยแบบว่าทางอ้ายเพิ่นอยากมาเยี่ยม
โดย
บ่แม่นว่า
เยี่ยมยามเนาะ
แม่น เพิ่นก็บ่ว่าสิมาเอาโลด แบบเพิ่นอยากมาเห็นมาหลิ้นมาเที่ยวว่าอยาก
ต้องเห็นกันก่อนมาลมมาสื่อสารดูใจกันก่อนเนาะ
แม่น
จั่งว่าตัดสินใจต้องเห็นชีวิตครอบครัวเป็นมาแบบความจริงหั้นน่ะเนาะบางทีหั้นน่ะ
แล้วเอื้อยเอื้อยคิดว่าให้เพิ่นมาได้บ่
โดย
เอ้า
ได้
มาได้บ่เออ
ได้ เพราะคนเราก็ต้องอยากเห็นกันเนาะ
ก็ได้เนาะ
ก่อน
โดย
แม่น
สิ
มาเป็นผัวเมียกัน
คบมาแม่นแล้ว
โดย
ต้องเบิ่งกันก่อนเนาะ
แม่น
แม่นสิว่าเห็นปึ๊บปั๊บแล้วก็มาเอาโลดก็บ่ บ่มีเนาะเอื้อยเนาะ
บางทีถ้าเอฟ
แม่นแล้ว
ซี พวกเรานี่สิมาเนาะ บางทีเพิ่นก็บ่ได้มาหาเอื้อยโดยตรงเด้อ บางทีเพิ่นก็มาหาพวกยูทูบเบอร์ก่อน
แม่น
แล้วก็ให้พามาอีกเทื่อหนึ่งหั้นน่ะเนาะ
แม่น
มันจั่งแบบว่าหลายคนจั่งได้เชื่อใจกันเนาะ ถ้ามาโลดแบบนี้ก็บางทีเอื้อยเพิ่นก็ย้านเนาะ
<chuckles> อ่า แบบคือ
<laughs>
อั่น ทางเอื้อยนี่อยู่เรือน อ่า จักคน แบบคือพ่อแม่เอื้อยเดะซะเอื้อย
อั่น แม่ก็เลาอันนั้น เลาไปนอนอยู่แต่นาพู้นแหละ
อืม เพิ่นอยู่แต่นา
แม่น
แม่ก็เป็นคนบ้านนี้ตั่ว
แม่น คนบ้านนี้
อ๋อแบบเพิ่นก็ไปอยู่แต่นา
แสดงว่า
บัดนี้ทางพ่อเดะซะเอื้อย
พ่อเสียหลายปีแล้ว
โอ้พ่อก็เสีย
อ๋อ แม่เพิ่นก็บ่ได้มี อั่น เสาหลักคือกันเนาะ หรือว่าอยู่กับน้องบ่
แม่นต่างคน
อืม
แม่น
อยู่กับไผ
เลาก็อยู่ผู้เดียวแล้วเดะ
อ๋อ ทางแม่หั้นใด
แม่ก็อยู่คนเดียวเนาะ
แม่น
เจ้าก็อยู่กับลูก
แม่น ข้อยก็อยู่กับลูก
ไคแต่มีลูกเว้าจาเนาะ
แม่น
แต่ว่าหากแม่ติเพิ่นก็อายุหลายแล้วบ่
ก็เพิ่นก็ประมาณหกสิบแล้วแหละ
โอ้ ก็ถือว่า
เพิ่นก็อยู่ไร่อยู่นาไป
อายุเพิ่นก็หลาย
ปลูกผักปลูกหญ้าไปแหล้วเนาะ
แม่น
ทางเอื้อยนี่มีอ้าย อั่น มีอ้ายเอื้อยน้องจักคนซะเอื้อย
อ้ายเอื้อยน้องทั้งหมดหกคน
อ๋อ แต่ว่าต่างคน
แต่ว่าต่างคนต่างคนอยู่
สร้างครอบครัวแล้วบ่
แม่นสร้างครอบครัว
โอ
ต่างค้นต่างอันนั้นไปแล้ว
โดย
อันนี้ก็คือทางเอื้อยนี่เป็นดินมูลบ่หรือว่าจั่งใดนี่คะ
ดิน ดินซื้อซื้อเอา
ซื้อเอา อ๋อซื้อเอา
เพิ่นสร้างกับสามีเก่าเพิ่นเนาะ
อ๋อ แต่ว่าคือเป็นเรือนแม่ คือแบบเป็นเรือนของแม่เดะ อยู่ไสซะ
หลังตัวนี้ หลังตัว
อ๋อ ก็ไคแต่อยู่ใกล้กันเนาะ
ใกล้กันกับแม่เนาะ แต่แม่
อือ ๆ ๆ
ก็สินั่นแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็เป็นค้าขายเครื่อง บางทีก็คนมาถามซื้อแหน่บ่ว่างแหน่เนาะ
อาจสิบ่ว่างแหน่แม่น
ยุ่งยาก
บางทีก็ยุ่งยากแหน่เนาะ
แม่น
ตอนนี้เราก็ขอเวลาเอื้อยเพิ่นสักหน่อยเนาะ
<chuckles> แม่น
เพราะว่าโอ้ลมกันเดะ เพื่อสิได้หา อั่น เนื้อคู่ให้เพิ่นเนาะ
แม่น
บางทีมีแต่ยุ่งยากบ่มีเวลาแบบนี้แหละจั่งบ่ได้เนื้อคู่
ยุ่งยาก จั่งแม่น
เพราะว่าเพิ่น
บ่ได้ไปไส
แม่น
บ่ว่าง
นำหมู่ แม่น
ค่ำมืดมาแล้วก็เฮ็ดกินแล้วก็ปิดร้านเข้า
เฮ็ดกินอยู่เนาะ
ปิดร้านนอน
นอน <chuckles> แบบนี้แหละ
แม่น
ตื่นเช้ามา
ชีวิตประจำวันก็แบบนี้เนาะแต่ละมื้อ
เอ่อ ตื่นเช้ามานึ่งข้าวเฮ็ดอยู่กิน ไปส่งลูกมาเปิดร้าน
โดย แบบปู่ย่าเจ้าก็คนบ้านนี้บ่
ไปเอาเครื่อง
ปู่ย่าของลูกเจ้านี่
บ่เดะ
เพิ่นคนไสเอ่ย
คน
คนอาสาพร
อ๋อ หั้นแหละเพิ่นก็ไกลกันแหน่
เพิ่นไกลเนาะ
ถ้าว่าอยู่ใกล้นี่อาจสิช่วยเหลือกันได้เนาะบางเทื่อ
แม่น แม่น
พอได้ให้
เพิ่นมารับหลานไปโรงเรียนก็ได้เนาะ
แม่นอยู่เนาะ
แม่น
เพิ่นก็อยู่ไกลคนละแขวงคนละเมืองเนาะ
อืม
คนละเมือง
แม่นคนละเมืองแขวงเดียวกัน
แขวงเดียวกันเนาะ แต่ว่าหากคนละเมืองคือว่า
แม่น แม่น
ก็เลยบ่ได้มาหากัน
อืม ก็คือทางเอื้อยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่เอื้อย
เฮ็ดเดะ
เฮ็ดนา
เฮ็ดนา
เฮ็ดกับแม่บ่
เฮ็ดกับแม่
อ๋อ ไผเป็นคนถักคนไถให้ซะเอื้อย
ก็น้องชาย
อ๋อ มีน้องชาย
มีน้องชายเพิ่นมาเฮ็ดเวลายามนาแล้วน้องชายไถให้บัดนี้
หั้น
น้องชายมา มา
อือ
โอ้ก็ดี
เฮ็ดให้ ตอนนี้เพิ่น เพิ่น
ตอนนี้เพิ่นไปไสเดี๋ยวนี้
เพิ่นไปเรียน
อือ เพิ่นยังเรียนอยู่เนาะ
อืม
เรียนแล้วพอดีพักโรงเรียน พอดียามนาเพิ่นก็มาเฮ็ดนา
โดย
อืม โอ้ ก็ดี ก็ดีเนาะเราก็
พอได้น้องมาไถให้เนาะ
แม่น ถือว่าข้าวนี่ได้กินหลายเติบบ่แต่ละปีนี่
ร้อย ร้อยปลายปีเมื่อกี้นี้ได้สองร้อย
โอ้ โอ้
ถือว่าได้หลายพอสมควรเนาะ
แม่นข้าวเพิ่นนี่
แม่น
โดย
ขนาดเลาก็ยังดีแบบว่าข้าวนี่พออยู่พอกิน
แม่น
เอื้อยเพิ่นก็ถือว่า
ขอแต่ซื้อขาดแต่อันแนวกินหั้นนะซื้อแต่แนวกิน
เอื้อยเพิ่นก็ถือว่า อั่น บ่ได้ทุกข์บ่ได้ยากปานใดดอกเนาะ ก็พออยู่พอกิน
แม่น
แต่ว่าเพิ่นเปิดใจนี่ก็คือว่าเปิดใจอยากได้เนื้อคู่เนาะ
แม่น ที่ว่าพาสร้างพาสา
อยากได้คนรักคนคุยหั้นแหละ พอแบบบ่เหงาเนาะ
<chuckles> กลางคืนก็พอได้ปากอ้อมแอ้มอ้อมแอ้มแหน่เนาะเอื้อยเนาะ
โดย ขาดอย่างเดียวบาดนี้
แม่นจ้ะ
<chuckles>
<laughs> ข้าวก็มีกินเนาะ
เออ แม่น ขาดก็มี ข้าวก็มีกินว่าซั้นซะขาดแต่คนโอ้คนลม
โดย
คนคุยหั้นแหละ
โดย อาชีพการงานเพิ่นก็ถือว่าก็มีอยู่ พอได้อยู่เรือนก็สร้าง ค้าขายแบบนี้พอได้กินกับลูกเนาะ
แม่น อืม เดี๋ยวเราสิให้เบิ่งเนาะว่าร้านค้าเรือนชานของเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ
อืม โดย
นะเนาะ โอเค เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำแล้วเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นทางร้านของเอื้อยเพิ่นเองเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็บ่ว่าง
ลมมาตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเนาะก็ย้ายมา
ทางเอื้อยเพิ่นก็เพราะว่า อ่า ลูกค้าเข้าไปทางร้านเพิ่นแหน่ <laughs>
ค้าหลายเนาะ ร้านเพิ่นนี่ก็ถือว่าลูกค้านี่มาตลอดสายเนาะ สินั่งโอ้ลมก็จนบ่เห็นนั่งลมเลยเนาะ
แม่น แม่น ป๊อ เพราะว่าอีกอย่างมันก็เป็นเทศกาลก็คือ อันน่ะ งานบุญเนาะ แม่น งานบุญก็เลย งานบุ อ่า งานปีใหม่ บุญปีใหม่ว่าซั้นซะเนาะ พู้ อันนี้ก็เป็นเรือนชานของทางเอื้อยเพิ่นเด้อเนาะ ถ้าว่ารักมักหรือว่าเพิ่นก็ต้องการแต่คนอยากมาสร้างมาสา เพราะว่าทางเพิ่นก็ขาดคนพาสร้างพาสาหั้นแหละ พู้ เรือนเพิ่นก็หลังบักใหญ่ อืม คันสิค่ำค่ำจั่งซี้ลูกค้ากำลังมาแม่นบ่เอื้อย
แม่น
โดย
อ๋อ <chuckles>
อันถ้าหนุ่มๆอยากมาขายน้ำซอยก็ได้เนาะนี่เนาะร้านเพิ่นก็ถือว่าใหญ่พอสมควรอยู่เนาะ
คัน หาคนมาขายเครื่องช่วยเดี๋ยวนี้
แม่น <chuckles> แม่นความอยู่เนาะ
สถานที่ก็ถือว่าโอเคเนาะนี่เนาะบรรยากาศก็มีร่มไม้ร่มไหลแบบร่มรื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่น มีบอกมีเบียร์อีกเดะปีใหม่อยากมากิน
ที่สำคัญก็มีน้ำเนาะ
แม่น
สงกรานต์นี่ลงไปเล่นเลยนี่เนาะโตนเลยปั๊มเลยหากะ
ถ้าว่าทางอันน่ะหนุ่มไทยหรือว่าอยากมากินเบียร์ลาวก็ได้เด้อเนาะ พู้ ทั้งเอื้อยทั้งหลังเอื้อยเพิ่น
โดย
ถ้าเป็นลังลังหนึ่งเท่าใดเกาะเอื้อย
นี่เนาะเบียร์ลาวเนาะนี่เนาะ เบียร์ตาเสือ
ลังหนึ่งสองแสนสิบ
สองแสนสิบ สองแสนสิบพันนี้
เบียร์นี่บ่เบียร์
แม่น
โอ
ขวดนี่บ่
้
เบียร์ปองเลยค่ะ
เบียร์ป๋องค่ะ
ขายได้ไหนขายเป็นปอง
ขายเป็นป๋อง ป๋องหนึ่งสิบสี่พันค่ะ
อ๋อถ้าเป็นปอมปนสิบสี่พัน
ต้องขายเป็น ปองสั่นบ่
แม่น ของสั่น
โอ้ ราคาถูกอยู่ ราคาถูกเดะเนาะ
โดย
มาเลยผู้ทางลูกค้าเพิ่นก็มาซื้อเครื่องเลย ซื้อหยังเด
ลูกค้าก็มาตลอดเนาะลูกค้าก็ได้เนาะ
เนาะ <laughs> แม่นถือว่าลูกค้า อ่าเอื้อยเพิ่นก็หลายว่าซั้นซะเนาะ
ลูกค้าหลาย
<chuckles> มาซื้ออันน่ะเครื่องของทางร้านเพิ่น
ค่ะหนุ่มๆสิมาเล่นมาลมกับแบบนี้เนี่ยเนาะอันนี้เนาะ
<chuckles> แม่นแม่น
แบบว่าเพิ่นขายเครื่องแม่กะบางทีกะคุยโอ้ลมกะบ่ได้เต็มที่เนาะ
อันนี้ก็ลูกสาวของเอื้อยบ่นี่
แม่น ลูกสาว
เออ แต่ทางเราก็สิให้ทางเอื้อยเพิ่นขายเครื่องก่อนเด้อเนาะ
สวยงามเนาะ สบายดีลูกหลาน
ทางเราก็สิให้เอื้อยเพิ่นขายเครื่องก่อนเนาะสวัสดเนาะ
สบายดี โดยเพราะว่า
ลูกค้ามาแล้ว <chuckles> แม่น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 
ค่ะเพิ่นก็มาตลอดเนาะสิลมกับเอื้อยเพิ่นหลายก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยอีกอย่างนึงก็ค่ำมื้อนี้เนาะ
แม่น ทางเราก็สิได้ขอตัวเมือเลยเนาะบัดนี้เนาะ
ทาง ทางเฮาก็ยุ่งยากแน่กับทางเอื้อยเพิ่นก็ยุ่งยากแน่ตอนเว้นก็เลยมาหากันตอนค่ำเอาเนาะ
แม
โอ่กาสหน้าจังสิมาแต่เว้นหรือว่ามีโอกาสจังมาใหม่เนาะเอื้อยเนาะ
น
โดย
แม่น
ให้เอื้อย
มีหน้า
อ่าเนาะ
เพิ่นขายเครื่องซะเนาะบัดนี้
จะโอ้ลมกันใหม่
โดยโดยอ่า
เนาะให้
สบายดีเนาะ
ถือความฮักไว้เนาะโดยสบายดี
โดยสบายดีเด้อเนาะ
โดย
มา
ให้เอื้อยเพิ่นขาย
อ่า ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางเราก็สิได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งก็จบเพียงแต่เท่านี้เนาะ ถ้าว่าท่านใดหนุ่มใดถ้าว่าต้องการสิหาเนื้อคู่หรือว่าอยากมาสร้างมาสากับเอื้อย อ่า แม้วเพิ่นก็สามารถมาได้เลยเด้อเนาะ เพราะว่าตอนนี้เอื้อยเพิ่นก็ขาดคน เพราะว่าทางผัวเพิ่นก็ได้เสียไปเป็นเวลาห้าปีแล้วเนาะ ก็ค้าขายคนเดียวว่าซั้นซะเนาะ อ่า ถ้าว่าทางเราเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อเนาะ อ่า มาฮอดนี้สาวเหมยเองก็สิได้ขอลาหรือว่าขอจบคลิปเพียงแต่เท่านี้เนาะ แล้วคลิปหน้าสาวเหมยสิมาถ่ายทำให้เบิ่งใหม่ อ่า ขอคำ มาฮอดนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี